ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ได้มีโอกาสมาเจอกับพี่น้องทั้งพี่น้องที่เชื่อพระเจ้าและไม่เชื่อพระเจ้า ก็ก็ขอบคุณพระเจ้าครับที่ผมมีโอกาสได้ฟังอาจารย์เบียร์พูดนิดหน่อยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องศาสนาคริสต์นะฮะเกี่ยวกับเรื่องคริสเตียนแล้วก็มีผู้ที่สนใจบางท่านเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาถาม แล้วก็พูดคุยกับอาจารย์และอาจารย์ก็ เผยความคิดแล้วก็เผยมุมมองของอาจารย์ที่มีต่อคริสเตียน ผมเรียนให้ทราบด้วยความเคารพนะครับอาจารย์ อาจารย์เข้าใจผิดครับอาจารย์คิดผิดและอาจารย์ก็พูดผิดนะฮะมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับอาจารย์ สำหรับอาจารย์เบียร์ในความคิดของผมนะอาจารย์ก็ถือว่าเป็นพหูสูตรท่านหนึ่งนะที่ได้ให้ข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับ คำสอนของพระพุทธเจ้านะฮะสำหรับชาวพุทธว่ากรอบในการดำเนินชีวิตนั้นควรจะเป็นยังไงและสิ่งที่ชาวพุทธควรปฏิบัตินั้นเนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะก็ขอบคุณพระเจ้าผมก็ถือว่าอาจารย์ก็ ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ชี้ทางสว่างให้กับชาวพุทธหลายๆคนนะที่อาจจะ ตกอยู่ในบ่วงของความเชื่อที่มันไม่ถูกต้องหรือการกระทำที่ไม่ถูกต้องแล้วก็นำพามาซึ่งการเสียเงินเสียทองเสียเวลาและเสียโอกาสและเสียอื่นๆอีกมากมายนะก็ขอบคุณพระเจ้า สำหรับตัวผมนั้นเป็นคริสเตียน ผมเชื่อและวางใจในพระเจ้ามามากกว่าสามสิบปีนะอาจารย์ แล้วข้อสำคัญก็คือว่าคริสเตียนเนี่ย ไม่ใช่อย่างที่อาจารย์พูดหรืออย่างที่อาจารย์คิดนะฮะคริสเตียนมีสองนิกายนะครับ นิกายโรมันคาทอลิกกับนิกายโปรเตสแตนต์นิกายโรมันคาทอลิกก็คือ มีแม่พระมีพระแม่มารี มีเซนต์ต่างๆเนี่ยเราเราเราแล้วก็มีรูปแบบมีพิธีการมีอะไรต่างๆมากมายเนี่ยและการแต่งตัวของของผู้นำในคริสตจักรที่เป็น brother หรือว่าเป็นอาจารย์ก็จะมีชุดยูนิฟอร์มของคริสเตียนนะครับ ส่วนโปรเตสแตนต์นะโปรเตสแตนต์ก็มีความเชื่อเชื่อเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูคำสอนที่มาจากพระเจ้าคำสอนจากพระคริสตธรรมคัมภีร์นะฮะซึ่งไม่มีรูปแบบใดๆไม่มีรูปเคารพ การแต่งกายก็ก็อย่างอย่างที่ผมแต่งนะอาจารย์ อย่างที่ผมแต่งเลย คือ ไม่มีรูปแบบแต่ว่าแต่งกายสุภาพ คิดอย่างสุภาพแล้วก็พูดอย่างสุภาพ ต่อสุภาพชนครับผม แล้วผมจะเล่าให้อาจารย์ฟังว่าคริสเตียนเนี่ยนะฮะ อย่างผมเนี่ยถือว่าเป็นคริสเตียน คาทอลิกเนี่ยไม่ค่อยได้ไปประกาศข่าวประเสริฐเท่าไหร่ นะฮะ เพราะว่าคาทอลิกเนี่ยไม่เหมือนกับโปรเตสแตนต์ โปรเตสแตนต์เนี่ยก็จะเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐก็จะออกไปกล่าวประกาศแต่โปรเตสแตนต์เนี่ยมีหลายความเชื่อมีหลายนิกายมีหลายความคิดเช่น เอ่อออร์โธดอกซ์มอร์มอน มีแบบสภามีแบบสหกิจมีแบบแบปติสต์มีเซเว่นเดย์มีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์จะเหมารวมว่าคริสเตียนเนี่ย เป็นคนที่ไม่ดีเนี่ยไม่ได้ คริสเตียนอย่างผมเนี่ยนะฮะ เป็นโปรเตสแตนต์ที่บอกเรื่องราวและบอกความจริงเกี่ยวกับพระเจ้าว่า มีพระเจ้า พระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกทำไมเราต้องพูดอย่างนั้นนะเพราะว่าพระเจ้าจะทรงกำหนดทุกสิ่งทุกอย่าง พระเจ้ากำหนดให้โลกของเรา หมุนรอบตัวเอง วันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมง โลกก็หมุนรอบตัวเองวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมง มีเดือนไหนมีวันไหนมีเวลาไหนไหมที่โลกทำอีท่าไหนไม่รู้เผลอหมุนรอบตัวเองวันหนึ่งสามสิบชั่วโมงไม่มี หรือ หมุนรอบตัวเองสิบแปดชั่วโมงไม่มี โลกหมุนรอบตัวเอง ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงชั่วกับชั่วกันตามพระมหาบัญชาของพระเจ้า และไม่ใช่แค่นั้น ในขณะที่โลกหมุนรอบตัวเองวันละยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็ พาดวงจันทร์นะมีลูกน้องอยู่คนหนึ่งนอกจากหมุนรอบตัวเองไปแล้วเนี่ยยังหมุนรอบโลกอีกแล้วโลกก็พาดวงจันทร์ที่เป็นลูกน้องหมุนรอบดวงอาทิตย์ หนึ่งรอบเท่ากับหนึ่งปีเท่ากับสามร้อยหกสิบห้าวัน นะฮะ บางปีอาจจะสามร้อยหกสิบหกแล้วแต่เรานับปฏิทินอันนี้แล้วแต่มนุษย์นะไม่เกี่ยวกับพระเจ้า แต่พระเจ้าได้ทรงโปรดให้ โลกเนี่ย หมุนรอบตัวเองแล้วก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ไปด้วยเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยสามร้อยหกสิบห้าวัน มันก็สามร้อยหกสิบห้าวันเป๊ะ ไม่มีปีไหนไม่รู้โลกหมุนพลาดที่ท่าไหนก็ไม่รู้หมุนรอบดวงอาทิตย์ปีหนึ่งหมุนไปสี่ร้อยกว่าวันวายไม่มีนะ พระเจ้าทรงบัญชาไว้เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น โลกไม่ได้แตกมาจากดวงอาทิตย์ของแตกที่ไหนมีสวยมั่งโลกสวยไหมสวย โลกดาวเสาร์ดาวยูเรนัสดาวเนปจูนดาวพลูโตทุกดาวสวยหมดเลยเพราะพระเจ้าได้ทรงโปรดสร้างขึ้นมา ไม่ใช่แตกมาจากดวงอาทิตย์ไม่ใช่แตกแล้วก็เกิดบิ๊กแบงอะไรต่างๆไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นเรามนุษย์คิดเองมนุษย์ชอบคิดเองอ่ะเพราะมนุษย์เก่งมีจินตนาการมนุษย์คิดทุกสิ่งทุกอย่างเราเป็นคริสเตียนเรามีหน้าที่ที่จะประกาศข่าวประเสริฐประกาศข่าวประเสริฐบอกเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้านั่นก็คือว่าบอกว่ามีพระเจ้า หมายความว่า ผู้ที่กำหนดผู้ที่บัญชาสวรรค์ผู้บัญชาชีวิตของเราเนี่ยคือพระเจ้า พระเจ้าสร้างมนุษย์มา มนุษย์ไม่ได้พัฒนามาจากอะมีบาพารามีเซียมไม่ใช่มนุษย์ไม่ได้กลายพันธุ์มาจากลิงไม่ใช่ไม่มีพระเจ้าสร้างมนุษย์ก็คือมนุษย์ลิงก็คือลิง นะฮะคนละไฟลัมคนละสปีชีส์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สอนว่ามีพระเจ้า เท่านั้น แล้วเราเรื่องราวต่างๆมุ่งเน้นความความดีอะไรต่างๆก็เป็นไปตามกลไกตามหลักธรรมะไม่มีปัญหา แต่ เรียนให้ทราบด้วยความเคารพนะครับว่า คริสเตียน ไม่ได้ดึงศาสนาอื่นมาเชื่อพระเจ้า ความเชื่อก็คือความเชื่อความเชื่อของใครกับความเชื่อของมัน มันอยู่ที่เราว่าชีวิตของเราเนี่ยจะสำแดงออกมาเป็นยังไงสง่างามหรือเป็นแบบอย่างพอที่จะให้เขาศรัทธาเราไหม การที่เราจะดึงใครมาเชื่อพระเจ้า ผมและพี่น้องคริสเตียนเราไม่ทำหรอกครับ เพราะว่าการเชื่อพระเจ้าไม่ได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกตรงๆก็คือว่า เราเป็นคริสเตียน ผมเป็นคริสเตียน พวกเราพี่น้องคริสเตียนเราเชื่อและวางใจในพระเจ้าหน้าที่ของเราคือบอกว่ามีพระเจ้า ไม่ใช่ว่าคนที่กำหนดชีวิตของเราคนที่ จะทำให้เรามั่งมีขึ้นหรือยากจนลงเนี่ยไม่ใช่กบไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กบไม่ใช่เขียดไม่ใช่งูเงี้ยวเขี้ยวขอหรือไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นไม่ใช่จอมปลวกไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นเลยแต่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าต่างหากที่ดูแลเราอยู่นะฮะความเชื่อของคนจะเป็นยังไงก็ช่างแต่มีหน้าเรามีหน้าที่บอกความเชื่อของเราให้กับคนที่รับฟังเขาฟัง และเราก็ดำเนินชีวิตของเราให้เป็นแบบอย่างถ้าเขาเชื่อเราว่าสิ่งที่เราพูดนั้น คนเราเนี่ยนะฮะเขาจะดูชีวิตของคนที่มาพูดถ้าเราเป็นคนดีแล้วเราพูดดีแล้วเขาก็อาจจะเชื่ออย่างเราก็ได้แต่ถ้าเรา พูดดีหรือมีหลักธรรมหรือมีคำสอนที่ดีแต่เราไม่สามารถปฏิบัติได้ก็มีประโยชน์นะครับ เหมือนกับบางท่านนะที่ สอนธรรมะ สอนธรรมะแต่ตัวเองปฏิบัติไม่ได้ก็เหมือนกับทัพพีนะฮะที่ตักน้ำแกง ทัพพีเคยรู้รสแกงไหมไม่เคย ตักตักน้ำแกงตักแกงตักอาหารแจกจ่ายคนอื่น แต่ทัพพีนั้นไม่เคยรู้รสเลยก็เหมือนกันเนี่ยก็เหมือนกับผู้ที่มีธรรมะบางคนเนี่ยนะฮะ มีธรรมะอยู่ในใจแล้วประพฤติปฏิบัติไม่ได้ไม่ได้สง่างามอยู่ในสายธรรมเลยไม่ได้สง่างามในสายบุญของท่านเลย ส่วนคริสเตียนอย่างเรา เราไม่มีนะฮะที่จะไปให้คนอื่นมาเปลี่ยนศาสนาเราไม่เอาเพราะว่าถ้าเปลี่ยนศาสนาเนี่ยเขาไม่ได้มาจากใจจริง เขาไม่ได้มาเขามาโดยการถูกบังคับเราไม่เอาเพราะว่าการที่คนหนึ่งเชื่อพระเจ้า พระเจ้าก็อวยพรฉะนั้นเนี่ยเราไม่อยากให้ใครเชื่อพระเจ้าแล้วเขาก็เลิกความเชื่อ เดี๋ยวเขาจะถูกลงโทษเพราะฉะนั้นเราจึง ไม่ไปดึงใครแล้วครับเสียเวลา แล้วก็ไร้สาระพวกเราเป็นคริสเตียนที่มีชีวิตอยู่อย่างเงียบๆเรียบร้อย อย่างกรณีน้ำท่วมหรือเกิดอุทกภัยหรืออัคคีภัยหรือพายุหรืออะไรก็แล้วแต่ พวกเราคริสเตียน ช่วยอย่างสุดกำลัง แต่เราไม่โฆษณาเราไม่บอกเราไม่เล่าให้ใครฟังเราไม่ทำอะไรทั้งสิ้น